สวัสดีครับ ผมคุณครูมะรอบีเจ๊ โรงเรียนตลาดนัดต้นมะขาม อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี วันนี้ ผมจะมาสอนการทำสื่อเกี่ยวกับพละศึกษา วันนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมี ยาง สีดำหรือไม่ก็สีขาวก็ได้ยางเส้น กรรไกร มีดคัตเตอร์ แล็กซีน กาว ไม้บรรทัด แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟิวเจอร์บอร์ดสีดำ การ ตัดฟิวเจอร์บอร์ดสีดำ ขนาด70 คูณ 40นะครับ สื่ออันนี้เกี่ยวกับพละศึกษา ซึ่งเราจะใช้ต่อเมื่อ การเปลี่ยนตัวนักกีฬา หรือ บอกเวลาเราจะใช้ทำสองด้านครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือตัด ฟิวเจอร์บอร์ดขนาด70 คูณ 40 ก่อน 2 แผ่นสีดำ ต่อไป เรามาตัดตัวเลขขนาด 10 เซนคูณ 4 เซนนะครับจำนวนทั้งหมด 56 ชิ้น การทำตัวเลข ให้เป็นเลข 8 นะครับ วิธีการทำก็คือเรา เอายางสีดำนี้ไปสอดใส่ ในรูของฟิวเจอร์บอร์ด อย่างหนึ่งครับเวลาตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้ตัดแนวความยาวแนวเส้นของฟิวเจอร์บอร์ดอย่าตัดขวางของฟิวเจอร์บอร์ดเพราะว่าเราจะใส่ในรูไม่ได้ นะครับ นี่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดู ครับตัดเสร็จแล้ว ให้ใส่อย่างนี้ สอดใส่ นี่นะครับ ซึ่งทำไมเราต้องสอดใส่อย่างนี้ เพราะเวลาเราจะ ทำตัวเลขเราก็สามารถพลิก หน้าหลังได้ ก็คือสีของตัวเลขจะมีสองด้านก็คือสีแดงและก็สีดำ นะครับ ทีนี้ ในเมื่อเราตัดอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็เรียง เจาะรูที่ฟิวเจอร์บอร์ดสีดำ นะครับเจาะรูที่ฟิวเจอร์บอร์ดสีดำให้เป็นเลข 8 ก็คือ1ตัวเลข ทั้งหมด 7 ชิ้น 1 ตัวเลขนะครับให้เป็นเลข 8 เราก็สามารถ พลิกได้ นะครับทำตัวเลขอะไรเราก็สามารถพลิกได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน นะครับหลังจากผ่านไป30นาทีเราก็ได้สื่อชิ้นหนึ่งนะครับ บอกเวลาและก็เปลี่ยนตัวนักกีฬา วิธีก็คือพอได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถที่จะ ทำตัวเลขอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ นักกีฬาเปลี่ยนตัวนะครับ สมมติว่า เบอร์18นะครับ18เอาก็คือ18ออก เบอร์อะไรเข้า สมมติว่าเบอร์7เข้า จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือ การบอกเวลาทดเวลาบาดเจ็บ ของ ฟุตบอลนะครับเราสามารถที่จะ ทดเวลาบาดเจ็บกี่นาที อย่างนี้นะครับ ทดเวลา3นาที ส่วนฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้เราสามารถไปใช้ในการแข่งขันกีฬา ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ในการทำสื่อผมขอจบการนำเสนอการทำสื่อเกี่ยวกับสุขศึกษาพละศึกษา ส่วนคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะหาการทำสื่อชิ้นใหม่ๆลงให้ลงในโอกาสหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ